สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับบทเรียนออนไลน์นะคะเราคุณครูจะมาจัดการเรียนรู้เกี่ยวกับการเฉลย แบบฝึกทบทวนนะคะ แบบฝึกทบทวนเตรียมพร้อมสอบเข้าม หนึ่งนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนให้กับนักเรียนอีกรอบหนึ่งนะคะ ในบางห้องได้ทบทวนไปแล้วนะคะ แต่บางห้องยังทบทวนไม่ทันนะคะ ใครที่ทบทวนไปแล้วนักเรียนลองดูอีกครั้ง ดูซ้ำอีกครั้งนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนให้กับตัวเองนะคะ มาดูโจทย์ข้อแรกเลยค่ะ ผ้าขนหนูผืนหนึ่งราคาหนึ่งร้อยห้าบาท ซื้อมาห้าผืน แล้วซื้อเสื้อหนึ่งสี่ตัวราคาตัวละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท ยังเหลือเงินอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เงินที่เหลือตรงนี้คุณครูเปลี่ยนนะคะ จากในคู่มือของนักเรียนเก้าสิบห้าบาทนะคะ ซึ่งถ้าเก้าสิบห้าบาทก็จะไม่มีคำตอบในข้อนี้ คุณครูก็เลยเปลี่ยนจากเก้าสิบห้าบาทเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นักเรียนเปลี่ยนได้นะคะ เดิมมีเงินอยู่เท่าใดนะคะ โจทย์อยากรู้ของเดิม ของเดิมจะต้องมีเงินมากนะคะ จึงจะมีเงินเหลือด้วยนะคะนั้นข้อนี้นะคะ เราจะเอาราคาของผ้าขนหนูรวมกับราคาของเสื้อ และรวมกับเงินที่เหลือก็จะเป็นเงินเดิมที่มีนะคะ ดูวิธีคิดนะคะ ใครที่ยังไม่ได้จดวิธีคิดนักเรียนลองจดลงไปเลยนะคะ วิธีคิดข้อนี้นะคะ ผ้าผืนหนึ่งก็คือผืนละหนึ่งร้อยห้า ห้าผืนก็เอาห้าไปคูณหนึ่งร้อยห้านะคะ บวกด้วยเสื้อสี่ตัวราคาตัวละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะคะสี่ตัวคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแล้วก็บวกเงินที่เหลือก็จะเป็นเงินเดิมที่เรามีนะคะคำตอบข้อนี้อยู่ที่ข้อขอไข่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทค่ะ มาดูข้อที่สอง มีทุเรียนอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบต้น ตายเสียเศษหนึ่งส่วนห้า แล้วซื้อมาอีกยี่สิบต้น จะมีทุเรียนอยู่กี่ต้นนะคะ ดูวิธีการคิดนะคะ เราจะไม่คิดนะ ไม่คิดว่าที่ตายเท่าไหร่ เราคิดที่เหลือเลยนะคะ ทุเรียนมีทั้งหมดห้าส่วนนะคะนั้นตายหนึ่งส่วนมันก็จะต้องเหลือสี่ส่วน ไม่คิดส่วนที่ตายเพราะโจทย์ไม่อยากรู้ว่าตายกี่ต้น เราคิดส่วนที่เหลือเลยค่ะ เหลือเศษสี่ส่วนห้าของทุเรียนทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบต้น บวกกับที่ซื้อมาอีกนะคะ เราใช้วิธีการบวกค่ะ ตัดด้วยแม่ห้า ห้าหนึ่งห้า ห้าสามสิบห้า ก็กลายเป็นสามสิบ สามสิบคูณสี่ก็จะเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบบวกอีกยี่สิบนะคะก็จะเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบต้นนะคะคำตอบข้อนี้จะเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบต้นนั้นเวลาดูคำตอบดูโจทย์นักเรียนไม่จำเป็นจะต้องไปหาส่วนที่ตายนะคะหาส่วนที่เหลือเลยว่าทุเรียนเหลือกี่ต้นนะคะ คิดลัดไปได้เลยนะคะจะได้เร็วขึ้น ไปข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามค่ะแบ่งที่ดินสิบเก้าไร่ออกเป็นสองแปลงแปลงแรกมากกว่าแปลงที่สองสามไร่อยากทราบว่าที่ดินทั้งสองแปลงมีเนื้อที่แปลงละกี่ไร่นะคะอยากรู้ที่ดินทั้งสองแปลงมีเนื้อที่แปลงละกี่ไร่ ว่าแปลงที่หนึ่งกี่ไร่แปลงที่สองกี่ไร่นะคะสิบเก้าไร่ทุกข้อสิบเก้าไร่หมดเลยนะคะ แต่ โจทย์มีเงื่อนไขว่าแปลงแรกต้องมากกว่าแปลงที่สองอยู่สามไร่ก็คือสองแปลงเนี้ยมันต่างกันอยู่สามไร่นะคะ นั้นอย่างข้อกอไก่เนี่ยมันต่างกันสิบสองลบออกไปเจ็ดนะคะสิบสองลบออกไปเจ็ดมันจะต่างกันอยู่ห้าไร่อันนั้นไม่ใช่แน่ ข้อคอควายนะคะสิบลบเก้าก็จะเหลือหนึ่งไร่ต่างกันหนึ่งไร่ก็ไม่ใช่ตามตามโจทย์ตามเงื่อนไข สิบสามลบหก สิบสามไร่ลบออกไปหกก็เหลือเจ็ดเราไม่ใช่นะคะ นั้นคำตอบเลยอยู่ที่ข้อขอไข่นะคะก็คือสิบเอ็ดลบแปดก็จะเหลือสามไร่นะคะ แปลงแรกนะคะมากกว่าแปลงที่สองอยู่สามไร่งั้นแปลงแรกก็เป็นสิบเอ็ดไร่แปลงที่สองก็คือแปดไร่นะคะ ไปดูข้อที่สี่ค่ะ มะม่วงยี่สิบห้ากิโลกรัมราคาหนึ่งร้อยบาท ขายไปทั้งหมดได้กำไรยี่สิบห้าบาท ขายไปราคากิโลกรัมละเท่าใดนะคะเขาอยากรู้กิโลกรัมเดียว ดูวิธีการคิดนะคะวิธีการคิดก็คือเราก็เอาราคาที่ซื้อมายี่สิบห้ากิโลกรัมกิโลกรัมราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ บวกกับกำไรนะคะหนึ่งร้อยบวกยี่สิบห้าก็ได้เงินทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท ซื้อมายี่สิบห้ากิโลก็อยากรู้ว่ากิโลละเท่าไหร่ก็หารด้วยยี่สิบห้านะคะหารยี่สิบห้าคำตอบข้อนี้เลยเท่ากับห้าบาทนะคะกิโลละห้าบาท ถูกมากเลยนะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ห้า เชือกเส้นหนึ่งยาวสามเมตรเจ็ดเซนติเมตร เชือกเส้นเส้นที่สองยาวกว่าเส้นแรกเจ็ดสิบหกเซนติเมตรถ้านำเชือกสองเส้นมาวางต่อกันจะยาวเท่าใดนะคะเชือกสองเส้นมาวางต่อกันก็ต้องเอามารวมกันนะคะ ซึ่งโจทย์ข้อนี้ไม่ได้บอกว่าเส้นที่สองยาวเท่าไหร่ บอกเพียงแค่ว่าเส้นที่สองยาวกว่าเส้นแรก แสดงว่าเราก็ต้องหาก่อนว่าเส้นที่สองยาวเท่าไหร่นะคะนั่นเขียนวิธีคิดค่ะ เส้นแรกนะคะ สามจุดศูนย์เจ็ด ก็คือสามเมตรเจ็ดเซนติเมตร เราจะต้องเปลี่ยนให้เป็นหน่วยเป็นเมตรหมดเลยนะคะสามเมตรเจ็ดเซนติเมตรก็เป็น สามจุดศูนย์เจ็ด เมตร เส้นที่สองยาวกว่ายาวกว่าเอาไปบวกนะคะยาวกว่าเส้นแรกนะคะ สามจุดศูนย์เจ็ด บวกด้วย ศูนย์จุดเจ็ดหก เสร็จแล้วจึงบวกกับเส้นที่หนึ่งหาเส้นที่สองแล้วบวกเส้นที่เส้นแรกนะคะคำตอบเลยอยู่ที่ข้อขอไข่นะคะ หกจุดเก้าศูนย์ เมตร ถ้าหน่วยไม่ใช่เป็นหน่วยเดียวกันจะต้องเปลี่ยนหน่วยให้เป็นหน่วยเดียวกันนะคะอย่างเส้นที่สองยาวกว่าเส้นแรกเจ็ดสิบหกเซนเราต้องเปลี่ยนเจ็ดสิบหกเซนจากเซนให้เป็นเมตร ฉะนั้นวิธีการเปลี่ยนจากเซนให้เป็นเมตรหนึ่งเมตรเท่ากับหนึ่งร้อยเซน นั้นเราอยากจะรู้ว่ากี่เมตรเราก็เอาเจ็ดสิบหกไปหารหนึ่งร้อยนะคะอยากรู้หน่วยเล็กให้เป็นหน่วยใหญ่ก็ไปหารแต่ถ้าเราอยากรู้หน่วยใหญ่ให้เป็นหน่วยเล็กเราก็ไปคูณนะคะหน่วยใหญ่ให้เป็นหน่วยเล็กเราก็ไปคูณเพิ่มเข้านะคะนี่คือวิธีการแก้โจทย์ หลักของคณิตต้องเป็นหน่วยเดียวกันนะคะเราจะมาบวกมาลบมาคูณมาหารทุกหน่วยต้องเป็นหน่วยเดียวกันจึงบวกลบคูณหารกันได้นะคะ ต่อไปค่ะข้อที่หก ห้องรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีด้านกว้างหกเมตรยาวเก้าเมตรและสูงเจ็ดเมตร จะมีฝาทั้งสี่ด้านรวมเป็นกี่ตารางเมตร ข้อนี้เป็นการหาพื้นที่นะคะพื้นที่ของฝาผนัง จำไว้เลยนะคะถ้าโจทย์อยากรู้พื้นที่ของฝาผนังมีสูตรเดียวนะคะสูตรสองคูณวงเล็บกว้างบวกยาวและคูณความสูงค่ะ อีกครั้งค่ะสองคูณวงเล็บกว้างบวกยาวคูณสูงนะคะ หมายความว่าเราก็หาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก่อนก็คือสองคูณกว้างบวกยาวเสร็จแล้วคูณความสูงของฝาผนังเลยค่ะนะคะก็จะได้พื้นที่ของฝาผนังเลยค่ะ สองคูณกว้างหกบวกยาวเก้านะคะ คูณก่อนหาพื้นที่ความยาวรอบรูปก่อนหาความยาวรอบรูปก่อนแล้วคูณความสูงนะคะสูงเจ็ดก็จะได้คำตอบคือข้อกอไก่นะคะข้อไหนที่คิดไม่ยากคุณครูขอ เฉลยเลยนะคะแต่ถ้าข้อไหนคิดยากคุณครูจะคิดให้ดูนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่เจ็ดระยะทางจากบ้านถึงโรงเรียนเท่ากับหนึ่งกิโลเมตร หกร้อยสี่สิบเมตรถ้าเดินทางไปกลับนะไปกลับก็แสดงว่าเป็นสองเที่ยวนะคะติดต่อกันสามวันนะคะจะเดินเป็นระยะทางเท่าใดนั้นข้อนี้ก็จะใช้วิธีการคูณสองก่อนก็ไปกับกลับไปหนึ่งเที่ยวกลับหนึ่งเที่ยว หนึ่งจุดหกสี่ คูณสองนะคะ หนึ่งจุดหกสี่ ไม่ต้องใส่ศูนย์ก็ได้เดี๋ยวจะใส่ก็ได้นะคะ คูณสาม สามนี่ก็คือสามวันนะคะ หนึ่งจุดหกสี่ คูณสอง คูณสามนะคะ เราเอาสองไปคูณสามก่อนก็ได้ค่ะ สอง สาม หก แล้วก็หกคูณด้วย หนึ่งจุดหกสี่ เวลาคูณเอาจุดออกนะคะ เวลาตอบนับจุดรวมจะคิดง่ายกว่านะคะคำตอบเลยอยู่ที่ข้ององู นักเรียนพยายามจดวิธีคิดนะคะ และข้อไหนถ้าเราไม่ทันเราก็กลับมาทวนได้นะคะ เป็นคลิปออนไลน์แล้วนักเรียนพยายามใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ ข้อไหนไม่เข้าใจลองดูซ้ำนะคะ ต่อไปข้อที่แปด ประตูบานหนึ่งสูง แปดสิบห้าจุดเก้า เซนติเมตร กว้าง ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่ง เซนติเมตร ประตูบานนี้จะมีเส้นรอบรูปยาวเท่าใดนะคะ เส้นรอบรูปก็คือความยาวรอบรูป ซึ่งประตูส่วนใหญ่ก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ซึ่งสี่เหลี่ยมผืนผ้าจะหาความยาวรอบรูปใช้สูตรเดียว สอง คูณวงเล็บ กว้าง บวก ยาวนะคะ ความกว้างก็คือ ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ส่วนความสูงนั้นคือความยาวของประตูนะคะ แทนค่าจากสูตรเลยค่ะ สอง คูณ กว้าง ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่ง บวก ยาว แปดสิบห้าจุดเก้า นะคะ เราก็เอา ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่ง บวก แปดสิบห้าจุดเก้า ก่อนนะคะ ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่ง บวก แปดสิบห้าจุดเก้า ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เสร็จแล้วข้อคูณสองนะคะ เราก็คูณสอง คำตอบเลยอยู่ที่ข้อคอควายค่ะ ต่อไปข้อที่เก้าค่ะ เข็มยาวกับเข็มสั้นของนาฬิกาห่างกัน สิบห้า นาที จะทำให้ขนาดของมุมกลางกี่องศา ข้อนี้ถือว่าไม่ยากเลยนะคะ วิธีการคิดองศาของเข็มสั้นและเข็มยาวนะคะ เราก็ลองวาดนาฬิกาออกมาก่อนนะคะ วาดนาฬิกาออกมาก่อน เวลาวาดนาฬิกาแล้วเราก็ใส่เข็มสั้นและก็เข็มยาวนะคะ เข็มสั้นกับเข็มยาวห่างกัน สิบห้า นาทีนะคะ นาฬิกาก็จะมีช่องทั้งหมด สิบสอง ช่องนะคะ ช่องละ ห้า นาทีนั้นเข็มสั้นเราจะใส่ตรงไหนก็ได้ เข็มยาวใส่ตรงไหนก็ได้ให้ห่างกัน สิบห้า นาที จะใส่ทางซ้ายจะใส่ทางขวา มันก็จะได้เท่ากับ เก้าสิบ องศาหมดเลย นั้นถ้าเข็มสั้นกับเข็มยาวของนาฬิกาห่างกัน สิบห้า นาทีนะคะ ก็จะทำมุมเท่ากับ เก้าสิบ องศา ซึ่งข้อนี้ก็เป็นโจทย์ที่ไม่ยากนะคะ แต่ถ้าให้คุณครูเพิ่มเติมให้นะคะ คุณครูขอเพิ่มเติมให้นักเรียนนิดนึงนะคะ สมมุติว่าโจทย์มาแบบยากนะคะ แบบยาก สมมุติว่า โจทย์อยากรู้เวลา สิบห้านาฬิกา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีเข็มสั้นและเข็มยาวจะทำมุมกี่องศานะคะ เอาดูนะ คุณครูขอเปลี่ยนนาฬิกาในรูปหน่อยนะ ไม่วาดใหม่นะ ขอเลขสามมาอยู่ทางนี้นะเพราะไม่ถนัดนะคะจริงๆนาฬิกาเลขสามอยู่ทางนี้แล้วก็เลขเก้าอยู่ทางนี้นะคะคุณครูขอเปลี่ยนนิดนึง ขอเปลี่ยนสีให้แตกต่างนะคะ ไว้สีเขียว ดูนะสิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีเราวาดสี่สิบห้านาทีก่อน สี่สิบห้านาทีก็คือเข็มยาวต้องอยู่ที่เลขเก้าแน่นะคะเราวาดเข็มยาวได้เลย เข็มยาวอยู่ที่เลขเก้า ส่วนเข็มสั้นสิบห้านาฬิกา สิบห้านาฬิกาก็คือเลขสาม แต่สี่สิบห้านาทีสินะสี่สิบห้านาที เข็มสั้นมันจะต้องเลยเลขสามมัน เกือบจะถึงเลขสี่แล้วเพราะสี่สิบห้านาทีนะคะมันจะครบหนึ่งชั่วโมงแล้วอีกสิบห้านาทีนะคะนั้นเราก็เขาก็อยากรู้ว่ามุมเนี้ยมันกลางกี่องศา ดูวิธีการคิดนะคะ วิธีการคิด ในนาฬิกานะคะหนึ่งเรือนก็จะมีทั้งหมดสามสิบเอ่อสามร้อยหกสิบองศานะคะสามร้อยหกสิบองศาก็คือมุมกลมนะคะมุมกลมก็จะกลางสามร้อยหกสิบองศา เราก็สามร้อยหกสิบหารสิบสองนะคะในแต่ละช่องก็จะมีทั้งหมดสามสิบนาทีทุกช่องค่ะระยะห่างสามสิบนาที นั้นเราก็คิดเลยนะคะเอาช่องเต็มๆไว้ก่อนสามสิบ ช่องนี้สามสิบ ช่องนี้ก็สามสิบ ช่องนี้ก็สามสิบ ช่องนี้สามสิบ ช่องนี้สามสิบ อันนี้คือช่องเต็มนะคะสามหกเก้าสิบสองแล้วก็สิบห้าร้อยห้าสิบองศาแหละ ทีนี้เราดูช่องที่ไม่เต็มก็คือสามถึงสี่ตรงเนี้ยมันจะไม่เต็มสามสิบองศา นั้นวิธีการคิดนะคะเอานาทีตั้งค่ะสี่สิบห้านาทีตั้งหารสองก่อนนะคะ สี่สิบห้าหารสอง คิดแบบเดิมนะคะเอานาทีหารสองค่ะ สี่สิบห้าหารสองก็จะเหลือเท่ากับยี่สิบสองจุดห้านะคะ ยี่สิบสองจุดห้า พอได้แล้วเราก็เอาสามสิบตั้งลบ ค่ะ สามสิบลบยี่สิบสองจุดห้าค่ะ เราสามสิบนะคะลบยี่สิบสองจุดห้า ก็จะเหลือ เจ็ดจุดห้า เอา เจ็ดจุดห้า มาบวกค่ะนะคะบวกกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ฉะนั้นเข็มสั้นกับเข็มยาวตรงเนี้ยจะกางทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดห้า องศาค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดห้า องศานะคะอันนี้ในกรณีที่โจทย์อยากรู้ว่าเข็มสั้นกับเข็มยาวทำมุมกี่องศานะคะ คุณครูให้โจทย์เพิ่มไปนะคะนักเรียนจดจดเพิ่มไปได้นะคะเผื่อข้อสอบออกนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สิบนะคะ ข้อใดถูกต้องนะคะข้อใดถูกต้องข้อนี้ถามเกี่ยวกับแกนสมมาตรนะคะซึ่งแกนสมมาตรนักเรียนก็เคยเรียนไปแล้วนะคะคุณครูทบทวนให้นะคะแกนสมมาตรนะคะ ดูรูปแรกเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมผืนผ้าจะมีแกนสมมาตรสองแกนนะคะแกนสมมาตรแกนสมมาตรก็คือ ดูนะ เส้นนี้เส้นที่เป็นสีน้ำเงินนะคุณครูขีดใหม่เป็นสีแดง เส้นนี้คือเส้นแกนสมมาตรของสี่เหลี่ยมผืนผ้าหนึ่งแกนนะคะสี่เหลี่ยมผืนผ้าแกนสมมาตรหนึ่งแกนจะเป็นแกนสมมาตรได้เมื่อเราพับกันแล้วทั้งซ้ายและขวาต้องเท่ากันและทบกันได้สนิทพอดีนะคะจึงเป็นแกนสมมาตรของรูปนั้น ซึ่งสี่เหลี่ยมผืนผ้าจะมีสองแกนนะคะ แกนแนวตั้งและก็แกนแนวนอน อย่างคำถามบอกว่าข้อใดถูกต้องแกนสมมาตรหนึ่งแกนแบ่งรูปเป็นสองรูปนะคะหนึ่งแกนแบ่งเป็นสองรูปถูกต้องนะคะงั้นคำตอบที่ถูกก็เลยอยู่ที่ข้อกอไก่ ดูเพิ่มเติมนะคะรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมจัตุรัสจะมีแกนสมมาตรหนึ่ง สอง สาม สี่แกนนะคะสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีแกนสมมาตรสี่แกน สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนมีแกนสมมาตรสองแกนค่ะ ขนมเปียกปูน อันนี้เป็นสามเหลี่ยมนะคะต้องเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่านะสามเหลี่ยมด้านเท่าจะมีแกนสมมาตรหนึ่งสองสามสามแกนนะคะแกนสมมาตรสามแกนเป็นแกนสมมาตรได้ต้องทบกันได้สนิทนะคะอันนี้เป็นสี่เหลี่ยมอ่ะสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะสามเหลี่ยมหน้าจั่วจะมีแกนสมมาตรแกนเดียวนะคะ สี่เหลี่ยมรูปว่าวอ่าสี่เหลี่ยมรูปว่าวมีแกนสมมาตรแกนเดียวคือแกนนี้นะคะอย่างเช่นข้ององูบอกว่าสี่เหลี่ยมเออข้อคอควายสี่เหลี่ยมรูปว่าวมีแกนสมมาตรสองแกนเป็นไปไม่ได้นะคะมีแกนเดียว ต่อไปค่ะรูปต่อไปเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู สี่เหลี่ยมคางหมูนะคะถ้าคางหมูลักษณะนี้คางหมูจะมีด้านคู่ขนานกันเพียงแค่คู่เดียวคางหมูจะมีหลายๆรูปแบบนะคะแต่ถ้าเป็นคางหมูแบบนี้ มีแกนสมมาตรหนึ่งแกนแต่ถ้าเป็นคางหมูแบบนี้ไม่มีแกนสมมาตรนะคะคางหมูถ้าเป็นแบบนี้จะมีแกนสมมาตรแต่ถ้าอีกแบบหนึ่งไม่มีแกนสมมาตรนะคะ สี่เหลี่ยมต่อไปเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานสี่เหลี่ยมด้านขนานไม่มีแกนสมมาตรนะคะอย่างข้อข้ององูบอกว่าสี่เหลี่ยมด้านขนานมีแกนสมมาตรหนึ่งแกนไม่ใช่ค่ะสี่เหลี่ยมด้านขนานไม่มีแกนสมมาตร ต่อไปค่ะรูปต่อไปเป็นรูปห้าเหลี่ยมนะห้าเหลี่ยมจะมีแกนสมมาตรห้าแกนนะคะหกเหลี่ยมก็มีแกนสมมาตรหกแกนแล้วก็เจ็ดเหลี่ยมก็มีแกนสมมาตรเจ็ดแกนนะคะ อันนี้ต้องเป็นห้าเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่านะคะหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าและก็เจ็ดเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่านะคะจึงจะมีแกนสมมาตร ตามที่คุณครูยกตัวอย่างนะคะ ส่วนข้อขอไข่บอกว่าวงกลมไม่มีแกนสมมาตรไม่จริงค่ะวงกลมมีแกนสมมาตรมากที่สุดนะคะในบรรดารูปเรขาคณิตสองมิตินะคะแกนสมมาตรมากที่สุดเลยในรูปวงกลมนะคะแกนสมมาตรของรูปวงกลมก็คือเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะเส้นผ่านศูนย์กลาง ในรูปวงกลมมีเยอะมากนะคะ แล้วแต่ว่าขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กนะคะถ้าเล็กก็มีแกนสมมาตรน้อยแต่ถ้าใหญ่ก็มีแกนสมมาตรเยอะนะคะ นั้นคำตอบข้อนี้ เลยอยู่ที่ข้อ กอไก่นะคะข้อที่ถูกต้องนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่สิบเอ็ด ช่างพร้อมช่างซ่อมพร้อมเข่ง เข่งหนัก เข่งหนึ่งหนักห้าสิบกิโลกรัมอีกเข่งหนึ่งหนักสี่สิบเอ็ดกิโลกรัมขายซ่อมไปราคากิโลกรัมละสิบเอ็ดบาท ถ้าเข่งสองใบหนักห้ากิโลกรัมจะขายซ่อมเป็นเงินเท่าใดนะคะ วิธีคิดข้อนี้เราก็เอาน้ำหนักซ่อมที่รวมกับเข่งเข่งที่หนึ่งรวมกับเข่งที่สองนะคะแล้วก็ลบลบน้ำหนักของ เข่งออกห้ากิโลนะคะสี่สิบบวกกับสี่สิบเอ็ดก็จะเป็นเก้าสิบเอ็ดกิโลเก้าสิบเอ็ดลบห้าก็เหลือแปดสิบหก ได้แปดสิบหกแล้วไปคูณกับสิบเอ็ด นะคะแปดสิบหกคูณสิบเอ็ดคำตอบเลยอยู่ที่ข้อกอไก่นะคะ ข้อสิบสอง บุษดีหนักสี่สิบกิโลกรัม จันทิมาหนักกว่าครึ่งหนึ่งของบุษดีอยู่ห้ากิโลกรัม ถ้าชั่งน้ำหนักพร้อมกันจะได้กี่กิโลกรัมนะคะชั่งน้ำหนักพร้อมกันก็หมายความว่าเอาน้ำหนักทั้งบุษดีและจันทิมามารวมกันนะคะนั้นวิธีคิดข้อนี้ก็บุษดีหนักสี่สิบ จันทิมาหนักกว่าครึ่งหนึ่ง ของบุษดีอยู่ห้ากิโลกรัมครึ่งหนึ่งก็หารสองนะคะสี่สิบหารสองก็เหลือยี่สิบ ยี่สิบบวกห้าก็เป็นยี่สิบห้าเอายี่สิบห้าบวกสี่สิบทั้งสองคนก็หนักรวมกันเท่ากับหกสิบห้ากิโลกรัมค่ะ ต่อไปข้อที่สิบสามยาสามห่อหนัก สิบจุดเจ็ดห้า กรัม สิบเอ็ดจุดสองห้า กรัม และ สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ กรัม เฉลี่ยแล้วหนักห่อละกี่กรัมนะคะมีสามห่อนะคะเราก็ทั้งสามห่อมารวมกันแล้วก็หารสามนะคะห้าห่อก็หารห้านะคะอยากรู้เป็นค่าเฉลี่ย นั้นวิธีคิดค่ะ สิบจุดเจ็ดห้า บวก สิบเอ็ดจุดสองห้า และบวก สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นะคะเวลาบวกเราก็วางทศนิยมให้ตรงกันนะคะมีช่องว่างเมื่อใดเราเติมศูนย์เลย ได้เท่าไหร่แล้วก็หารสามนะคะคำตอบข้อนี้เลยเท่ากับ สิบเอ็ดจุดศูนย์ กรัม หรือ สิบเอ็ด กรัมนะคะ ต่อไปข้อที่สิบสี่ รูปสามเหลี่ยมใดที่ไม่มีโอกาสเป็นสามเหลี่ยมมุมป้านนะคะ รูปที่ไม่มีสามไม่มีโอกาสเป็นสามเหลี่ยมมุมป้านอ่าดูสามเหลี่ยมนะคะสามเหลี่ยมมันจะแบ่งเป็นสองลักษณะนะคะ ลักษณะแรกก็คือแบ่งตามลักษณะของด้าน แบ่งตามลักษณะของด้านนะคะถ้าทุกด้านยาวเท่ากันเราเรียกว่าสามเหลี่ยมด้านเท่า ถ้าสองด้านยาวเท่ากันเรียกว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่ว แต่ถ้าไม่เท่ากันเลยทักด้านสักด้านหนึ่งก็เป็นสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะคะ ถ้าอย่างเช่นข้อกอไก่รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว สามเหลี่ยมหน้าจั่ว สองด้านยาวเท่ากันนะคะสองด้านยาวเท่ากันสามเหลี่ยมหน้าจั่วก็เป็นสามเหลี่ยมมุมแหลมได้นะคะเพราะ ถ้ามุมทุกมุมเป็นมุมแหลมก็เรียกว่าสามเหลี่ยมมุมแหลมนั้นสามเหลี่ยมหน้าจั่วก็เป็นสามเหลี่ยมมุมแหลมได้นะคะ สามเหลี่ยมหน้าจั่วก็เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากได้นะคะสองด้านยาวเท่ากัน มีมุมมุมหนึ่งเป็นมุมฉากก็เรียกว่าสามเหลี่ยมมุมฉากถ้าแบ่งตามลักษณะของมุม อันนี้ก็เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะและสามเหลี่ยมหน้าจั่วมีด้านสองด้านยาวเท่ากันและมีมุมมุมหนึ่งเป็นมุมป้านก็เป็นสามเหลี่ยมมุมป้านได้อันกอไก่เป็นไปไม่ได้ว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ไม่มีโอกาสเป็นสามเหลี่ยมมุมป้านนะคะสามเหลี่ยมหน้าจั่วก็เป็นสามเหลี่ยมมุมป้านได้ ขอไข่สามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะคะสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าอย่างรูปนี้นะคะด้านไม่เท่า ก็เป็นสามเหลี่ยมมุมป้านได้เพราะรูปนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมป้านนะคะมีมุมมุมหนึ่งเป็นมุมป้าน คำตอบอยู่ที่ข้อคอควายนะคะก็คือรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า สามเหลี่ยมด้านเท่ามีโอกาสเป็นสามเหลี่ยมมุมแหลมได้อย่างเดียวนะคะเพราะสามเหลี่ยมด้านเท่ามุมทุกมุมต้องเป็นมุมแหลม ซึ่งมุมแหลมจะมีขนาดหกสิบองศาหมดเลยไม่มีโอกาสเป็นสามเหลี่ยมมุมป้านได้นะคะคำตอบเลยอยู่ที่ข้อคอควาย ต่อไปข้อที่สิบห้ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้างยี่สิบห้าเมตรยาวสามสิบห้าเมตรปักเสาให้ห่างกันต้นละสี่เมตรจะต้องใช้เสากี่ต้นนะคะ ข้อนี้เป็นการหาความยาวรอบรูปของสี่เหลี่ยมผืนผ้าก่อนนะคะแล้วก็ปักให้ห่างกันต้นละสี่เมตรก็คือระยะห่างที่เท่าๆกันใช้วิธีการหารนะคะ วิธีคิดค่ะสองคูณกว้างบวกยาวนะคะสองคูณกว้างบวกยาวจะใช้ทั้งหมดสามรูปนะคะรูปแรกคือสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็นการหาความยาวรอบรูป รูปที่สองก็คือสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะเพราะสี่เหลี่ยมด้านขนานจะมีด้านกว้างยาวเท่ากันสองด้านและด้านยาวยาวเท่ากันสองด้าน และรูปที่สามก็คือสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ ด้านกว้างสองด้านด้านยาวสองด้านเช่นกันใช้สูตรนี้หมดเลยสองคูณกว้างบวกยาวนะคะ สองคูณด้วยความกว้างยี่สิบห้าบวกยาวสามสิบห้าค่ะยี่สิบห้าบวกสามสิบห้าเท่ากับหกสิบ หกสิบคูณสองก็จะเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ เอาหนึ่งร้อยยี่สิบหารสี่นะคะคำตอบก็อยู่ที่ข้อขอไข่ค่ะ คำตอบอยู่ที่ข้อขอไข่นะคะ ต่อไปข้อที่สิบหก สูตรพื้นที่ เศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณเส้นทแยงมุมใช้หาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมชนิดใดนะคะ สี่เหลี่ยมที่ใช้สูตรนี้มีทั้งหมดสามรูปนะคะที่สี่เหลี่ยมมีเส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากรูปแรกก็คือสี่เหลี่ยมจัตุรัส เส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากนะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสจะใช้สองสูตรในการหาพื้นที่นะคะก็คือด้านคูณด้านและเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณเส้นทแยงมุม สี่เหลี่ยมที่สองคือสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะขนมเปียกปูน ใช้สูตรสองสูตรเหมือนกันก็คือสูงคูณฐานกับเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณเส้นทแยงมุมเพราะเส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉาก และรูปสุดท้ายก็คือสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะสี่เหลี่ยมรูปว่าวก็ใช้สูตรเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณเส้นทแยงมุม รูปว่าวมีเพียงแค่สูตรเดียวนะคะในการหาพื้นที่ค่ะงั้นคำตอบข้อนี้เลยถูกทุกข้อค่ะ อ่ะ คุณครูขอจบเพียงแค่ข้อสิบหกนะคะเพราะหลังจากข้อสิบเจ็ดแล้วเป็นเกี่ยวกับสมการนะคะขอไปขึ้นพร้อมกันเกี่ยวกับสมการนักเรียนจะได้ไม่ต้อง งงหลายเรื่องนะคะวันนี้คุณครูขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะนักเรียนพยายามดูทบทวนนะคะอันไหนฟังไม่ทันนักเรียนก็เปิดคลิปย้อนหลังดูได้นะคะ ทบทวนบทเรียนสม่ำเสมอนะคะนักเรียนก็จะเป็นคนเก่ง วันนี้แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ